นับตั้งแต่ที่ตำรวจนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐใช้มาตรการจับกุมผู้ชุมนุมแล้วก็นำตัวไปฝากขังตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคมเป็นต้นมานะครับหลังจากนั้นเริ่มมีคำสั่งจากศาลผมใช้คำว่าเริ่มมีคำสั่งจากศาลนะครับทยอย สั่งปล่อยตัวแกนนำออกมาเป็นระยะระยะ และศาลเองก็ปฏิเสธคำร้องในการฝากขังของตำรวจเนี่ย แทบจะทั้งหมดเลยนะครับในระยะหลังและเพิกถอนหมายจับ ล่าสุดนะครับเป็นคิวของคุณสมยศ คุณอานนท์ คุณเอกชัยแล้วก็คุณสุรนาถคุณสมยศกับคุณอานนท์นั้นเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทั่วไปนะครับแต่คุณเอกชัยและก็คุณสุรนาถนั้นเป็นคดีมาตรา 110 ก็คือเรื่องของการประทุษร้ายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ เหตุผลก็คือเมื่อครบกำหนดฝากขังแล้วคือตำรวจเนี่ยเวลาจะฝากขังผู้ต้องหานะครับต้องฝากขังเป็นผลัดนะครับ รอบนี้ครบผลัดแล้วตำรวจเนี่ยขอศาลฝากขังต่อแต่ศาลปฏิเสธ ศาลไม่ให้ฝากขังโดยให้เหตุผลว่าตำรวจได้สอบปากคำเนี่ยไปแทบจะสมบูรณ์แล้วจึงไม่มีเหตุผลที่จะ ให้ฝากขังอีกต่อไปนะครับทั้ง4คนจึงได้รับการปล่อยตัวออกมาเมื่อ เที่ยงคืนนะครับเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาก็คือเขานับวันเต็มนะครับนับวันวันหนึ่งจะพ้นไปอีกวันหนึ่งก็คือหลังเที่ยงคืนไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนอันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย จนถึงณขณะนี้ ผมเข้าใจว่า ไม่น่าจะมีแกนนำหรือถ้ามีก็น้อยมากๆนะครับจนผมนึกไม่ออกที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะฮะ ที่ถูกคุมขังเลยเพราะคดีต้องใช้คำว่าคดีหนักนะครับโทษหนักอย่างประทุษร้ายราชินีเนี่ยนะครับอย่างคุณสุนาคุณเอกชัยเนี่ยก็ศาลก็ไม่ให้ฝากขังละ ศาลก็ให้ปล่อยออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากภาพรวมตอนนี้ทุกคนก็น่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นอิสระ ส่วนตำรวจนั้นจะลดราวาศอกในการนำตัวไปฝากขังถอนหมายจับนู่นนี่นั่นนะครับ ถอนหมายประกันขออภัย จะเกิดขึ้นหรือไม่เพราะทั้งหมดนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเกิดขึ้นมาจากศาลหมดเลยนะครับ กระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ย ในระหว่างการทำคดีเนี่ยตำรวจสามารถขอหมายจับ ตำรวจสามารถ ขอฝากขัง ไอ้สองอันเนี้ยมันมีโอกาสจะทำให้ผู้ที่ถูกคดีเนี่ยติดคุกได้ ทั้งที่คดียังไม่ตัดสินนะทั้งที่คดียังไม่ตัดสิน ซึ่งปรากฏว่าศาลปัดทิ้งหมดเลย ที่มีอย่างเมื่อวานนี้รุ้งเนี่ยรุ้งถูกเพิกถอนหมายจับ และศาลไม่ให้ฝากขังคัดค้านหมายฝากขังของตำรวจเนี่ยก็เป็นเพราะศาล นะเอาเป็นเพราะศาลเอาตรงนี้ก่อนให้ชัดเจน เมื่อคืนนี้น่าสนใจหลังจากที่ปล่อยคุณอานนท์คุณสมยศคุณเอกชัยคุณสุรนาถออกมาปุ๊บเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์ กับ นักข่าว เอาประเด็นแรกก่อน ออกมาจากคุกก็ประกาศสู้ต่อ และเร็วๆนี้จะมีการจัดปราศัยใหญ่พูดอย่างนี้เลยฮะไม่ได้หวั่นเกรง นะครับ จะปราศัยใหญ่ ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออก นะครับพูดถึงขนาดที่ว่าอาจจะมีการไปปิดล้อมสภา เป็นการยกระดับความเคลื่อนไหว และพูดถึง การลดเพดานช่วงนี้มันมีข่าวเรื่องการลดเพดานออกมาเรื่อยๆเพราะว่า ก็คุณณัฐวุฒิแล้วก็กลุ่มที่เรียกว่า All People End Game เนี่ย ไปพูดไปโพสต์ ในเงื่อนไขข้อเรียกร้องที่เหมือนกับเป็นการลดเพดานลง คุณอานนท์บอกว่าถ้าจะลดเพดานเนี่ย จาก3ข้อเหลือข้อเดียวทำได้นะ แต่จะเหลือแค่ข้อที่3ก็คือเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะนั้นเนี่ยออกจากคุกมาเราต้องใช้คำนี้ไงออกจากคุกมาก็สู้ต่อทันที นะครับแล้วบอกว่าจะปราศัยใหญ่ พร้อมกับบอกว่ามีโอกาสจะไปปิดล้อมสภานะเพราะตอนนี้มีการเปิดประชุมสภา สมัยสามัญครั้งที่2ของปี 2563 แล้ว นะครับซึ่งสภาเดี๋ยวก็ต้องวุ่นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และอาจจะรวมไปถึงการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ซึ่งทั้งสองเรื่องไม่รู้ว่า จะทำไปถูกทิศถูกทางหรือว่าเป็นการยื้อหรือซื้อเวลาหรือเปล่า นะครับ วันนี้ อานนท์ออกมาแล้ว อานนท์ออกมาแล้ว รุ้งก็เป็นอิสระแล้ว เพนกวินไม้ตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นอิสระอยู่ดี เพราะถ้าดูจาก สถิติของศาลในระยะหลังเนี่ย ต่อให้ตำรวจเอาไปฝากขังศาลก็ไม่รับฝาก นะครับก็คงจะออกแนวเดียวกันหมดเพราะนั้นเนี่ยแกนนำทุกคนก็จะกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นสักนิดหนึ่งนะครับปรับสภาพแวดล้อมนู่นนี่นั่น นะครับ ทุกคนกลับมาแล้วแล้วบอกว่าพร้อมคือเราต้องพูดกันตามตรงว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้า นับคนที่เป็นแกนนำแกนหลักที่ดูจะ เป็นผู้นำทางความคิดได้มากที่สุดเนี่ยก็คงต้องเป็นอานนท์นำภา นะ ประกาศสู้ต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องปราศรัยใหญ่ ปิดสภา หรือลดข้อเรียกร้อง หรือข้อเดียวก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนส่วนเมื่อวานนี้การชุมนุมก็เกิดขึ้นที่ท่าพระ MRT ท่าพระคนก็ มากันเยอะพอสมควรนะครับแต่ที่ ต้องให้ความสนใจต้องให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ มันมีคนเนี่ยนะขว้างประทัดเนี่ย นะเข้าใส่ กลุ่มผู้ชุมนุม รายงานบอกว่าขว้างลงมา2อันแต่ว่าระเบิดอันเดียว เสียงดังปั้งทำให้หลายคนตกอกตกใจคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ไม่ปกติแน่นอน และเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเทียบเคียงกับการชุมนุมในอดีตที่ผ่านมาก่อนที่มันจะรุนแรงไปสู่การใช้อาวุธหนักๆกันเนี่ยนะครับ มันก็เริ่มมาจากประทัดทั้งนั้นนะครับ มันจะยกระดับถ้าเทียบกับอดีตนะไม่ได้หมายความว่าครั้งนี้จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของฝ่ายไหนฝ่ายที่1ฝ่ายที่2ฝ่ายที่3 4 5 6 7เป็นไปได้หมดแต่งานนี้มีคนตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเพราะจู่ๆประทัดเนี่ยมันลอยมาแตกไม่ได้มันต้องมีคนปามันต้องมีคนจุดแน่นอน นะครับ สถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับ ทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายผู้ชุมนุมหรืออาจจะมีมือที่3อะไรก็ตามแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเมื่อ ความรุนแรงมันเริ่มนับหนึ่ง มันจะมีครั้งที่2ครั้งที่3ตามมาอีกหรือไม่เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา และความรุนแรงมันก็มักจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นการใช้อาวุธมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่เสมอ นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีการปาประทัดเข้าใส่พื้นที่การชุมนุมของกลุ่มราษฎร เป็นเรื่องที่ตำรวจเองต้องรีบเลยครับถ้ามีความจริงใจนะคืออย่าไปคิดว่าเอ้ยมันเป็นประทัดมันไม่เห็นมีอะไรช่างมันเถอะไม่ได้ ตำรวจต้องไปตามหาคนที่ทำมาให้ได้ นะครับว่าเป็นใครอะไรมาจากไหนแต่ที่ผ่านมาก็ต้องใช้คำว่าค่อนข้างยากนะครับที่จะสามารถจับกุมตัวคนที่ทำอะไรแบบนี้ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยจับได้นะครับก็เคยจับได้แล้วก็เคยดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยติดคุกติดตารางกันหลายสิบปีก็เยอะแยะไปเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาไม่สามารถสาวได้ว่าตัวการที่แท้จริงเป็นใครนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องจับตามองทั้งท่าทีของตำรวจและรวมไปถึงนี่แหละครับท่าทีของกลุ่มผู้ชุมนุมที่แกนนำของพวกเขากลับ ออกมาแล้วหรือว่าออกมาจากเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ